สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Crazy Paradise วันนี้ผมนะครับ จะ พอดีช่วงที่หายไปไม่ทำคลิปนานมาก แต่ว่าตอนนี้พอดีเราทำรถคันนึงขึ้นมาใหม่ คือเอาไว้ออกทริปหน้าหนาวนี้แหละอาจจะทำอยู่นานแล้วค่อยๆทำ แล้วก็ได้ทำการเปลี่ยน เรือนไมล์ซึ่งคันนี้ซื้อมือสองมาแล้วเรือนไมล์สภาพมันแย่มาก ก็เลยเปลี่ยนเรือนไมล์แล้วเรือนไมล์ของแท้มันก็ พันกว่าคันนี้ก็เลยลอง ซื้อเรือนไมล์ที่เป็นไมล์ดิจิตอลตรงรุ่นมาใช้นะครับ ก็เลยจะมารีวิวว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าเราก็ใช้มาประมาณสักปีนึงละปีกว่าๆแล้ว ผ่านฝนผ่านอะไรมาจอดตากฝนอะไรมา มันก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่มาดูกันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ มาดูกันว่า มันคุ้มที่จะใช้ไหมหรือว่าใครที่กำลังจะหาเรือนไมล์มาเปลี่ยน อยากได้เป็นไมล์ดิจิตอล ก็ลองดูเป็นแนวทางนะครับผมมาดูกันนะครับ เนี่ยเพื่อนๆรถคันนี้ที่ทำมาใหม่นะครับ ก็จัดทรงเป็นออกแบบแนวกึ่ง ผม ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า touring นี่คือเจ็บกับอะไรแต่เนี่ย touring แนวผมคืออย่างนี้นะครับ ก็คือบอกผมออกทริปคนเดียวนั่งคนเดียวแล้วก็ ใส่ rack ไว้ มัดของนะครับ เปลี่ยนเดินท่อใหม่นะครับ แล้วก็ มีถัง น้ำมันสำรองนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมา เจาะลึกดูรีวิวของเรือนไมล์กันก่อนนะครับ อย่างอื่นเดี๋ยวจะมาบอกว่า ทำอะไรไปบ้างนะครับคันนี้ โอเคนะครับ มาดูเรือนไมล์กันดีกว่าครับผม นี่ครับเรือนไมล์ก็คือ ตรงรุ่นเลย แล้วก็ ติดตั้งง่ายมากก็แค่ถอดออกมาแล้วก็ ปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ก็เสียบใส่ได้เลย แต่มันจะเป็น ไมล์ดิจิตอลแบบแนวออกกึ่งอนาล็อกนะสมัยก่อน ราคาก็มันจะแล้วแต่ช่วงนะครับ ผมได้มา580 บาทนะครับ จากเว็บ Shopee นะครับ ทางนี้ Shopee ทาง Lazada แล้วพิมพ์เข้าไปว่าไมล์ดิจิตอลของ Dream 110i นะครับ มาดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง เปิดมา มันจะมีสีอยู่เนี่ยครับ น่าจะ9สี แล้วก็ ไมล์มันจะแสดง เลขไมล์ปกตินะครับ มีเกียร์นะครับ น้ำมันนี่ค่อนข้างตรงนะครับ ที่ทดลองใช้มาตรง ผมใช้มาปีกว่าแล้วนะครับ ปีกว่าตรง ถือว่าโอเคอยู่ แล้วก็มีไฟเกียร์ N นะครับ มีไฟเลี้ยว ไฟเตือนน้ำมัน ไฟเกียร์ไฟ นี่เขาไฟสูงนะครับ ส่วน ตรงนี้ผมใช้มา 5,600 กิโล ตรงนี้เป็น จับไมล์ระยะทางนะตั้งแต่วันที่ติดตั้งเนาะวันที่ติดตั้งแล้วก็ติดตั้งมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ ถึงจะรันเลขเพราะว่าเพิ่งเปลี่ยน สายไมล์มาตอนหลัง <laughs> สายไมล์มันเสีย ส่วนทริปเนี่ย มันจะจับทริปไม่ได้นะครับ ตัวนี้จับทริปไม่ได้ ตรงเนี้ยมันจะ จับทุกครั้งที่เราสตาร์ทเครื่องแล้วออกวิ่งนะครับ พอเราดับเครื่องแล้วออกวิ่งใหม่เนี่ย มันก็จะเซต00ใหม่นะครับ ส่วน ไอไฟบอกไฟเอาการใช้งานก่อนนะครับ มันจะมีปุ่มเดียวเลย ปุ่มเดียว ที่เอาไว้เปลี่ยนสี นี่ครับก็จะมีสีเนี่ย สีเขียวงี้สีชมพู อันนี้ก็น่าจะเป็นเขียวอ่อน เขียวแก่ แดง เหลือง น้ำเงิน มีอยู่เท่านี้ครับ สีก็แล้วแต่ชอบเนาะ คราวนี้ ข้อเสียของมัน ชัดเจนเลยคือ ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวเนี่ยจะสังเกตว่าถ้าเกิดเป็นแสงน้อยตอนนี้เราถ่ายกัน6 โมงเย็นเนาะแสงน้อยมันก็จะเห็น เห็นแต่ตอนที่ขับแล้วมีแสงแดดส่อง มองไม่เห็นเลย อันนี้มองไม่เห็นใช้ความรู้สึกเอา แล้วก็ ตัวเข็มบอกเกียร์ ไอเกียร์เนี่ยก็สี่เกียร์ปกติมันก็ขึ้นปกติ แต่มันจะมีบางจังหวะที่เราเข้าเกียร์สี่แล้วมันขึ้นเลข5แต่ไม่ต้องตกใจเดี๋ยวมันก็กลับมันเป็นเลข5ไอเลข4เหมือนเดิม อาจจะมีข้ามเกียร์บ้าง นิดๆหน่อยๆไม่นิ่ง อันนี้ไม่นิ่งถือว่าไม่นิ่งนะครับ แล้วก็การใช้งานอันนี้ ผ่านหน้าฝนมา2 ครั้งเลยเนาะโดนจาก ต่อตากแดดตากฝน ก็ยังไม่มีอาการฝ้าขึ้น ยังไม่มีการมัวอะไรนะครับถือว่าใช้ได้ดี ถามว่าเลขไมล์ตรงไหมก็มันก็ใช้ถ้วยเดิมของไอ้ตัวสายไมล์เนาะมันก็เท่าเดิมครับ น่าจะแข็งเท่าเดิม ข้อเดียวมันก็คือที่ผมเลือกใช้มันเพราะว่า อยากลองหลักๆคืออยากลองมาทำรีวิวเพื่อนๆดู แล้วก็มันก็สวย ระดับหนึ่ง สวยเหมือนแต่ด้วยตอนนี้ทำรถเป็นออกแนวอย่างนี้แล้วอาจจะอยากได้ของเดิมเดี๋ยวก็ดูกันอีกที แล้วก็ไฟสูงนะครับ ก็นี่ตรงนี้เป็นโชว์ไฟสูง แล้วก็น้ำมันก็จะกระพริบขึ้นสีแดงตอนที่น้ำมันหมดหมดเนาะ มาดูกันนะครับ เนี่ย ขยับนิดหน่อย ลองดูนะครับเป็นแนวทางเผื่อเพื่อนๆสนใจอยากได้เรือนไมล์ใหม่หรือว่าอยากเปลี่ยนเป็นไมล์ดิจิตอลนะครับ นี่ก็ เป็นข้อมูลนะครับถือว่าเป็นข้อมูลเป็นมินิรีวิวเนาะ เดี๋ยวหลังมาจะรีวิวรถคันนี้กันนะครับผม ดูกันต่อนะครับ ว่าเราจะทำอะไรกับมันต่อคันนี้ นี่นะครับชัดๆชัดๆอีกทีหนึ่งมันก็มีไฟตามนี้เนาะ อย่างที่บอกนะครับเมื่อกี้อย่างที่บอกไป ก็นี่ก็คือไอ้ไมล์รวมนะครับ อันนี้ก็ทริปนะครับที่มันจะจับเองเลข เกียร์นะครับน้ำมัน เตือนตอนน้ำมันจะหมดนะครับมันก็จะกระพริบนะครับอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ อันนี้มาซูมให้ดูชัดๆนะครับ แล้วก็ปุ่มก็ปุ่มเดียวนี่แหละครับ เนี่ยเปลี่ยนสี อย่างอื่นเราเซตอะไรไม่ได้นะครับมันเป็น ไมล์ดิจิตอลยุคเก่าเนาะ ก็เล่นได้ครับซื้อมาเล่นได้ราคาไม่แรงส่วนใหญ่เจอราคาไม่เกิน600นะครับผม โอเคนะครับ ยังไงก็ถ้าเกิดคลิปผมมีประโยชน์ก็ฝากกด Subscribe บ้างนะครับผมเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อไปเนาะ เดี๋ยวก็ต่อไปอาจจะมารีวิวว่า ผมทำอะไรกับบีมคันนี้ไปบ้างนะครับ ถังน้ำมันสำรอง ถังน้ำมันสำรองนะครับแล้วก็นิดๆหน่อยๆครับ อุปกรณ์เพื่อความสวยงาม ชอบนะครับรถรุ่นนี้ แต่งถูกดีครับ พักช่วงจากการเล่นบิ๊กไบค์มาเล่นรถเล็กก็สนุกไปอีกแบบ มีท่อมีอะไรนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมารีวิวกันว่า ทำอะไรไปบ้างรถวิ่งเป็นยังไงนะครับออกทริปมาแล้วเป็นยังไงบ้าง โอเคครับเจอกันต่อไปนะครับสวัสดีครับ